ขออนุโมทนาบุญกับ คณะ ท่านเจ้าภาพ ผู้มีจิตศรัทธาได้ มาถวาย ความอุปถัมภ์ด้านภัตตาหารแด่ผู้บริหารคณาจารย์ และ พระนิสิต ของมหาจุฬาเช้าเพลทุกวัน โดยเฉพาะวันนี้คณะที่หนึ่ง เป็นคณะนิสิต ปริญญาเอกสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ สาขาวิชารัฐศาสตร์ และ สาขาวิชาการจัดการเชิงพุทธ ของคณะ สังคมศาสตร์ นำโดยท่านรองอธิการบดีฝ่ายกิจการทั่วไป รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ สุรพลสุยพรหม ในฐานะผู้อำนวยการหลักสูตรระดับบัณฑิตศึกษาภาควิชารัฐศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์ วันนี้ ได้มอบให้รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เกียรติศักดิ์สุขเหลืองรองคณบดีคณะสังคมศาสตร์ฝ่ายวิชาการ และผู้อำนวยการหลักสูตร บัณฑิตศึกษาสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ได้นำคณะ นิสิต หลายๆท่านเป็นผู้แทนของคณะนิสิตระดับบัณฑิตศึกษาของคณะสังคมศาสตร์ วันนี้ได้ ถวายปัจจัยเป็นค่าภัตตาหารเป็นจำนวนเงินสองแสนบาท ขออนุโมทนาบุญนะครับทุกๆท่าน พร้อมกันนั้นก็มอบกับปิยพันธ์ให้กับ กองทุนภัตตาหารพระนิสิตวันนี้ทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตครอบครัวหน้าที่การงานให้ประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองอยู่เย็นเป็นสุขในหน้าที่การงานและในการศึกษาขออนุโมทนาบุญ คณะที่สองเป็นคณะของคุณอัครชาติอิสระศักดิ์ณอยุธยาพร้อมครอบครัว คุณสมชายนางเพรีนุกูลอุดมพาณิชย์พร้อมด้วยครอบครัว วันนี้มาทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตครอบครัวหน้าที่การงานบริจาคปัจจัยเป็นค่าภัตตาหาร เป็นจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาทขออนุโมทนาบุญ คณะที่สามเป็นคณะของคุณปัญจรัตน์ กนกพรธนัญชัยพร้อมครอบครัว วันนี้บริจาคปัจจัยเป็นค่าภัตตาหารเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาทขอ อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่าน วันนี้เราได้มาร่วม บุญใหญ่กุศลใหญ่ ถวายสิ่งที่ เป็นการอำนวยความสะดวกในการดำเนินชีวิตให้กับ พระนิสิตโดยเฉพาะพระนิสิต ระดับปริญญาตรีที่อาศัยพักภายในหอพักของมหาจุฬาซึ่งส่วนมากประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นนิสิตชาวต่างประเทศ ก็มีความยากลำบากในการดำเนินชีวิตเรามาร่วมด้วยช่วยกันในโครงการ รวมทุนร่วมบุญ ค้ำจุนศาสนาทายาทสืบพระพุทธศาสนา อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านที่เป็นผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคของมหาจุฬาได้อาศัยแรง จากนิสิตระดับบัณฑิตศึกษาซึ่งมีหน้าที่การงานมีตำแหน่ง มีความเป็นอยู่พอที่จะเอื้อเฟื้อเกื้อกูลให้กับพระสงฆ์ ได้ทำหน้าที่ศึกษาพระพุทธศาสนาบูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่ทำหน้าที่เป็นศาสนาทายาทรักษาพระศาสนา ให้ดำรงคงอยู่ในสังคมไทยสังคมโลก สืบไปเป็นบุญใหญ่กุศลใหญ่ ประกาศอนุโมทนาให้คณะญาติโยมศรัทธาสาธุชนเจ้าคณะพระสังฆาธิการทั้งในประเทศและต่างประเทศ ได้รับทราบแม้ไม่ได้มาถวายด้วยตัวเองก็อนุโมทนาบุญกับทางคณะ นิสิตระดับปริญญาเอกของคณะสังคมศาสตร์ในวันนี้ คุณ อัครชาติอิสรศักดิ์คุณปัญจรัตน์กนกพรธนัญชัย เป็นต้นอนุโมทนาบุญร่วมกัน Uh, today we have the big groups of the lay Buddhist supporters who come to support the, uh, the monks with the lunch. The first group is the group of uh, P H D uh, graduate schools uh, or majoring in public administration, uh, political science and Buddhist management of the Faculty of Social Science M C U, led by Associate Professor Doctor Surapon Suyapom, Deputy Director for General uh, Affairs. Uh, today at Chai Associate Professor Doctor Kiatisak Sukruang, the Deputy Dean of the Faculty of Social Science, led the group of P H D students come to support the monk with the lunch today, donate Uh, two hundred thousand baht to provide the lunch for us. So give rejoice, sing thank to all the lay Buddhist supporters. The second group, uh, the group of คุณอัครชาติอิสระศักดิ์ณอยุธยา along his family and also คุณสมชายนิสเพรีนุกูลอุดมพานิช and their family today donate one thousand baht to provide the lunch for us. The third group is the group of คุณปัญจรัตน์กนกพรธนันชัย uh, with their uh, family today donate one thousand baht to provide the lunch for us. So give the uh, valuable information to all the lay Buddhist supporters all over the world. When um, uh, they got uh, this information, uh, if they are ready to come, can come here to support the monks uh, who study in M C U, especially the foreign student monks study here uh, by online donation. Uh, so uh, from now on, all the lay Buddhist supporters will con the monk will give the blessing to all the lay donors.
สุนาคานตังสุมัง สุปาปา ตัง
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มุ่งมั่นผลิตบัณฑิตเพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้มีคุณภาพประสิทธิภาพ และมีความมั่นคง มาร่วมรักษาพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ตลอดไป ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน หนึ่งพัน รูป ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา